สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นแกงไข่จ้ามื้อนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยจ้าเป็นเมนูกิน
แกงไข่ใส่ผักอีตู
น้องเฮ็ดกินดูสุดจ้า
ใส่ผักหอมบัว
แกงไก่เอิ้นแกงไข่หรือว่าขัวไข่แม่เนี่ย
แกงเลยจ้ะ
เอิ้นแกงไงเนาะจานตอนแรกก็มาตำบักพริกจ้าง่ายๆเลยเมนูนี้เฮ็ดตามได้เลยจ้าน้องเนย
แม่
ส่วนมากกันมีไข่แหน่เนยก็มักเฮ็ดกินจ้าวางเนยมักซดน้ำ แล้วก็เฮ็ดใส่ตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้มีหอยบ่มีแม่เป็น
แม่น
หอยเชอรี่จ้าตำใส่ใบมะขาม
นี่ปูดองพร้อมเด้อแม่เฮ็ดใส่ในอันนี้ได้
ปูดองอันเลื่อนเศษอันเมื่อวานเนาะมีแม่
แม่น จ้า
อืม
ต้มน้อยๆมัน
ผักก็ก่อนสิมีเป็นผักอีตู้จ้าตะไคร้ทุบแล้วก็เป็นหอมแดงจ้าใครมีหัวหอมหรือว่าหอมบัวจ้าก็ใส่เลยวางในมันเบิดผู้ดีจ้า อืม นั่นแหละก็เอาเครื่องพริกจ้าไปลงหม้อเลย
อ่ะเอาไปใส่เลย
จ้าแล้วไปก็เอาพริกลงเลยน่ายังเดือดค่ะบ่มี
จะรอมันเดือดก่อนจังใส่ผักหอมเนาะ
จ้า
ปรุงปรุงปลาแดกปลาร้าถ่า
คือสูตรของมีดบ่มีดแม่
จ้าเดี๋ยวแม่เอาปลาแดกโอ้ยเอารสดีซะดอก
แล้วมันเดือดก่อนบ่มีด
ใส่ไว้เลยบ่เป็นหยังหรอกพี่
อืม บ่ได้เบิ่งอัน เครื่องเลยเอ้ยบ่ได้เบิ่งเครื่องปรุงเลยตัวนี้มีดแม่
แกงต้องขาดปลาแดกบ่ได้จะใส่หน่อยนึงจ้ะ
แกงขาดปลาแดกบ่ได้เด้มีด
ครึ่งครับพี่
จ้า ต่อไปก็รอมันได้เดือดจ้าจังสิมา ว่าปรุงก่อนแล้วบ่มีดแม่
ปรุงไว้เลยอันนี้
บ่เป็นหยังติแม่
จ้ะ
ใส่รสดีจ้าใส่ลงไปเลยอันนี้ดีเด็ดบ่มีด
<laughs>
แม่เพิ่นว่าที่เด็ดว่าซั่นเถียงกันอยู่
โอ้มันสีเค็มเด้
จ้าต่อไปก็ใส่ผงชูรสจ้านี่ผงนัว
ใส่บ่หลายดอกจ้าอันนี้พอแล้ว
ยังฟัง โอ้ละฟังก็ได้ มื้อนี้ชุดงามแต่ละฟังจ้าว่าซั่นดำหมดแล้วชุด กินน้ำบ่นี่น้ำเหี่ยบ่นี่
ใส่อันนี้ลงไปเลยจ้ะมันเดือดจังเอาไข่ใส่
ต่อไปก็ไอ้
ปิดฝาไว้จะเข้าจ้ะให้มันเดือดก่อน
หอมแดงจ้าแล้วก็เป็นตะไคร้ทุบบ่มีดแม่
แม่น
ต่อไปก็รอน้ำเดือดเลยเมนูนี้ง่ายอีหลีจ้าเฮ็ดตามได้เลย
จ้ะแต่ว่าแซ่บๆ
แซ่บๆอีหลีจ้า
<laughs>
จ้าตัวนี้ก็คือไฟเดือดแล้วไปเราก็เติมน้ำปลาจักหน่อยจ้าก่อนสิเอาไข่ใส่ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆจ้าอยู่ไสก็เฮ็ดกินได้จ้ามีไข่จ้า
แม่ซิมเบิ่งมันอยากจางแม่เร็วน้ำปลาใส่
ไข่ไก่ ไข่ไข่ไก่ไข่เป็ดได้เบิดบ่มีแม่
จ้าได้เบิดอุ้ยถอกแห้งพูด
โอ้
<laughs> มันควรแสบตา ใช่ล่ะ
คุณน่ะ เริ่มสุกแล้ว เริ่มไข่ขาวฟูขึ้นแล้วจ้า อืมมื้อนี้ก็บรรยากาศดีดีจ้าเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนเนาะแม่เนาะ
แม่นตกแห้ง
สิซอด แกล้งจ้าไฟดับพร้อมเมื่อคืนนี่ มื้อนี้หิวเมียปึ๊บโลด ฮ้อนจ้า นี่ได้ละมีละ
มันรอให้ไข่มันสุกก่อน
ถ้าต้องตีไข่แดงมันแตกบ่มี
ตีอยู่มันจังสีสวย ตีจักหน่อย
อืม
แม่บ่เห็นหงควรเข้าตา
ใส่หาหน่วยแม่ไข่มื้อนี้เก้าบาทจ้า
แม่น
เป็นไรมีแม่
อืมโอเค
บ่เค็มบ่มี
บ่ค่ะ แม่ซิมแล้วแม่จั่งเอาน้ำปลาใส่ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนจ้ะให้มันไข่
จ้าไข่เราฟูขึ้นกว่านี้มันเดือดกว่านี้จ้าจั่งสิเอา
ฟูขึ้นมา
ผักอีตู่ลงใบอีตู่ลงเลยจ้าจ้าตอนนี้ไฟเราก็เดือดบ่แล้วไปก็เอาผักอีตู่ลงเลยใบอีตู่จ้า ใบมีผักหอมบัวยังว่าล่ะจ้าใส่ได้เลย ตอนแรกที่ยังเนยรอคือน้ำมันเดือดจ้าให้อั่นหอมแดงเราสุกพร้อม จ้า ต่อไปก็ตำบักหุ่งกันเลยจ้าบัดทีนี้ จ้ามาตำบักหุ่งต่อกันเลยใส่พริกจ้าพริกซื้อกับพริกเก็บข้างบ้านจ้าผสมกันเลย อืมตอนแรกเราก็มาตำบักพริกจ้ามันแหลกๆมุนๆตำใส่กระเทียมจ้ามื้อนี้ มื้อนี้เราบ่ได้ใส่เป็นบักนาวเนาะแม่เนาะ
แม่น
ใส่เป็นใบมะขามอ่อนแทนจ้าแซ่บๆเลยสูตรโบราณจ้าแต่เก่าจำได้ว่ายายเคยพาเฮ็ดสู่กินจ้านี่
แซ่บเลยเนาะตำใส่ยอดบักถั่วปีก็แซ่บ
แม่นจ้าแต่เก่ามาเล่นกับยายนางจ้าตอนยายนางยังอยู่ยายนางคือมิแม่ของมีดเนาะมีด
แม่นจ้ะ
เพิ่นตำสู่กินจ้าแซ่บแซ่บ อืม ก็เลยสิว่ามันแซ่บคือมันส้มแบบหอมๆเลยเนาะส้มแบบอำลำพอดีเนาะใบมะขามอ่อน
จ้ะ
จ้าต่อไปก็ใส่กระเทียมใส่ลงไปเลย สากกันหน่อยดีละมีดแม่
กระเทียมใส่สองบิ่งพอหลายโพด
อืม
มันบิ่งใหญ่
เอาเนื้อยำมันฟงเข้าหน้าจ้า
มันเอานี่ใส่ซอย
ต่อไปก็ใส่ใบมะขามเลย
จั่งบ่ฟุ้งนะ
ใส่เบิดเลยก็ได้แม่อ่าให้แม่ซอย
ใส่เบิดเลยมันจั่งส้มๆแซ่บๆอันแม่นจ้ะต้มใส่ถังไว้
หอยได้ไหมไหนก็มีแม่ไอ้ทักไปหาบ่ ตอนแรกว่าสิก้อยบ่มีดแม่
จ้ะ
แต่ว่าในว่าตำดีกว่าจ้ะมาตำใส่บักหุ่งบ่มื้อกินมื้อนี้
อืมได้มาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
มีอยู่บ่มีดแม่
<laughs> มีอยู่จ้ะ
อยู่ไกลแท้
บ่หลาย
อ๋อพี่น่ะ
ปลาข่อก็มีจ้ะตัวบักใหญ่
บ่ค่อยเห็นแม่เฮ็ด พุ่นน่ะปลาคอก็มี
แม่นแปดขีดโลพู้นล่ะ หกเจ็ดขีดพู้นล่ะ
อ้ายน่าสิเฮ็ดคลิปจ้า อืม
ใส่เบ็ดเหยื่ออีกะปูว่าซั้นเพิ่นว่า
ช่วงนี้แบบฝนช่วงฝนตกเนาะแม่เนาะอิหยังก็หลายจ้ะช่วงนี้เฮ็ดบ่ออกแม่ช่วงนี้
จ้ะ แต่บ่ได้ไปเลาะโคก
บ่ล่ะเราบ่ได้กินเห็ดเข็มเอ้ยเขาเอิ้นเห็ดหยังบ่แม่เห็ดปวกเลยเนาะ
เห็ดปวก ตำโดนโดนจักหน่อย มันบ่แหลก
จ้าให้ส้มใบมะขามอ่อนมันออกจ้ามาที่นี่ เครื่องปรุงเรามีหลายแบบมื้อนี้แม่
บ่หลายจ้ะแต่ว่า
น้ำปลาแดกกับ
เด็ดเด็ดเลย
อู้ยอดปูดองใส่หลายๆเด้อจ้านี่ปูดอง
ที่เด็ดนำปูดอง
ไม่ดองโดนบ่มี
แม่เอาถิ่มใส่มื้อวานนี่บ่จ้ะนี่ใส่ปลาแดกเลย
แต่เอาก็เห็นแม่เพิ่นใส่ห่อถุงไว้จ้าดองก็ใส่ถุงไว้
คันเกินเกินสองมื้อแม่ก็สิเอาตักใส่ถุงไว้จ้ะมันจั่งบ่เค็มโพด
จั่งสิบ่เค็มบ่เปื่อยโพดโพดเนาะ
แม่น โอ้พอดีเลยเนยบัดนี้
จ้าแล้วไปก็ใส่ผงชูรสเลย อย่าเลยล่ะมีนแหละ <laughs> อย่าเลยโคกเด้
ใส่น้อยบ่แซ่บเด้อจ้ะเพราะมันเผ็ด
ใส่หลายแซ่บหลายยังว่าจ้า
แม่นใส่ละทัพพีเรา
ต่อไปก็เอา น้ำปลามาใส่แม่เมนูนี้ว่าเอาแต่
ใส่ตัว
กำลังสิว่าใส่แต่น้ำปลาแดกบ่
<laughs> ใส่จ้ะ
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจักหน่อยจ้ะเหยาะๆใส่ ต่อด้วย น้ำปลาแดกปลาร้าเลยจ้าบัดที่นี่
โซอีกระปูก่อน
กับ ปูดองเขาเลย
มันเป็น
หักออกพั่ว
สีจังได
อืมก็หอมแต่ละมีแม่พุ่นน่ะ
เนี่ยมันจะแข็งลงไปเด้เด้
หอดมันปู
มันมันโอ้ตัวนี้มันมันเป็นตัวอ่อนๆจังหน่อย
มันบ่หลายเนาะใส่อีกตัวนึงก็ได้แม่
ใส่อีกกันเนาะ
พูนเด้ เนี่ยเลือก
เรียกมีการเรียกตัวยังไง
ตัวได้มีแม่ อืม
มันมันแข็งไปเลย
โอ้ยอยากอะตัวนี้ เดี๋ยวมีเป็นปรุงจ้า
พอเนาะ
เรียบร้อย ต่อไปกับคนก่อนจ้าคนเครื่องเขาก่อน ใส่หอยว่าเส้นมะฮุ่งก่อนแม่นี่
ใส่หอยลูก
ให้มันเข้าหอยก่อนติแม่
แมน
อืม กินสมใบมะขามเด่นนะจ๊ะตอนนี้กินส้มสมใบมะขามหอมอ่ะจับให้
อุ้ยน้ำลายยั่วน้ำลายเลย
มันก็สิบ่ได้สีแดงแจ้จ้าว่ามันมีใบมะขามนั่นก็สิเป็นเขียวๆจักหน่อย สีสันมัน จ้ะใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลยอีหยังฟัง อยากแล้วบ่ฟัง
จ้า <laughs> อุ้ยแม่นมันจ่ายบ่ฮู้เว้าอีหยังอย่างเนี่ยฟังหูฝาดพุ่น
จ้าว่าซั่น ได้ยินว่าจ้าจ้า เริ่มเก่งอ่ะจ้าน้องปังเริ่มหัด เยอะว่าซั่น
<laughs> หัวเราะอีก
จ้า
โอ้โห
อืม ชิมไหมชิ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 ม
เด่นน้ำอีกระปู กับหัวหอย
ได้ปรุงยังเพิ่มบ่ น้ำปลาอหย่างกันหน่อยบ่
อืมพอดีแล้วลูก
จ้าเทเลย
เอาเลยจ้า
จ้าเราไปก็มา เทเลย อืม ลืมลืมใส่มือนี่ลืมใส่มะเขือเทศจ้ะว่าบ่มีบ่มีแม่
โอ้ยตำใส่อันนี้บ่ได้ใส่ได้ลูก
อืมบ่ได้ใส่มะเขือเทศ
แม่นบ่ได้ใส่น้ำตาลพร้อมสูตรสูตรใส่ใบมะขามนี่ คนละสูตรเลย
จ้าต่อไปก็ไปกินกันเลยจ้าบัดที่นี่ จ้าต่อไปเราก็มาตักใส่ถ้วยเลยปรุงหม้อเมื่อกี้ว่ามีแม่
แม่น
โอ้
ฮ้อนมาคัก
หลายอยู่เด้อนี่จ้า
<laughs> ฟางจมหยังเนาะ
น้องฟางจ้าจ้าว่าซั่นจะกินแล้ว อืม พูน เทน้ำแล้วแบบนี้แม่
แม่สิตองน้ำใส่เลย
จ้า จวกลงเลย
ไว้ทักสดน้ำ
จ้าแล้วก็ไปกินกันเลยแบบที่นี้
บัดดีจ้ากินแกงไข่น้ำกันเด้อโอ้ยห่อนคัก
จ้าหวัดดีจ้าเกียมกันจ้ามื้อนี้มื้อนี้กะ
เหมือนเดิม
คือเก่าจ้าอ้ายเพิ่นเอาขากล้องไปจ้าไปถ่ายอยู่หน้า ว่าเฮ็ดคลิปก็มีแม่ จุจุจุไว้บ่มีแม่
โอ้ย บ้าน
รอส้มจ้าซั่นน่ะ
ออมหนูหวายคือว่า อ่ะเอาสดเลยลูกเอาสดสดเอาเลย
ก็คือเก่าจ้านี่ก็สิเป็นตากล้องให้จ้าจับถ่ายเลย
มันห่อนอยู่เอากินตำหุงซะก่อนสั่น
บ่เผ็ดปานใดแม่เนาะตำบักหุ่งฟ้ากินได้บ่ล่ะ
แมนนี่กินหัวหอยนี่ลูกอ่ะ
โอ้ของมักนางฟ้าเลยหัวหอย
แมน มันเย็นก่อนยังสดอันนี้ แม่สิสดโซ่ก่อน โอ้ว่าสั่น
น่านางฟ้าโอ้ว่าซั่น ก็มากินน้ำกันคือเก่าอยู่ล่ะจ้าเมนูนี้แซ่บๆน้ำกันเลย
เย็นแซ่บ
ก็บรรยากาศดีดีจ้า
แต่เอาคักๆเลย
เอาอยู่อะแม่แล้วคือบรรยากาศที่ว่าปกติโอ้ยเพิ่งอาบน้ำแล้วเนาะ
อืม
ตรงนี้ก็สิพอดีจ้าบรรยากาศประมาณนี้เลย มื้อนี้ก็
ชอบ
บ่แดดจ้าฮึมๆฝนมันครึมๆจ้าจั่งฝนสิตกอีกแล้วจ้า
ตำหุ่งแซ่บๆ
สงสัยสิตกยามมื้อแลงเนาะแม่เนาะยามเว็นบ่ค่อยตกจ้ายามมื้อแลงมาเริ่มแล้วทุ่มหนึ่งสองทุ่ม มันคือทั้งลมทั้งฟ้าร้องจ้า อืมเป็นไงล่ะฟางแซ่บบ่
แม่วันฝ่าห้องสั่ง มันจะย่านวันฝ่าใหม่เนาะ
แม่นมันเข้าหน้าหนาวไปแม่ช่วงนี้
ปลายฝนต้นหนาวลง
อืมให้เบิดหน้าฝนติมีแม่
งาน
อีกสองเดือนก็เข้าดาวแล้วตัวนี่มีเฮ็ด ก็สิถึงวันวันเกิดน้องเนยแล้วจ้าแม่เตรียมไปมาเฮ็ดเตรียมไว้ก่อนเด้เตรียมล่วงหน้าเด้วันเกิดน้องเนย
งานเตรียมอยู่
อุ้ยวันเกิดแม่ไก่เลยตัวนี้มีเกิดนี่ก็มีเฮ็ด
ยี่สิบสี่ธันวาจ้ะ
น้องเนยยี่สิบแปดจ้า ต่างกัน
แปลกเนาะเดือนเดียวกัน
แม่นจ้ะอุ้ยลืมเลย ว่าแต่มันเกิดน้องเนยมันเกิดมีมีพร้อมตัวนี้ ใกล้ๆกันเลยจ้ะต่างกันสี่มื้อ เดือนเดียวกันเลยตัว
ฟ้าสดไข่บ่ กินหอยหัวจ้ะ
เป็นไงฟ้าแซ่บบ่เผ็ดบ่
พร้อมกินหอยก่อน
เรื่องไหน จ้ะ น้องฟ้านี่เบิ่งทรงต้องสดแล้วล่ะมีดแม่ บ่ได้แบ่งเลยจ้ะมื้อนี้เพราะว่านางสองคนจ้ะก็เลยใส่ถ้วยเดียวกันเลย
อืม
อีกในมีเฮ็ดแม่ได้แซ่บสุดแม่สองเมนูนี้
อืม คนละแบบเลย อันนี้ก็แซ่บจ้า
อืม ตำบักหุ่งแซ่บอีหลีจ้ะในลองชิมมาแล้วชิมตอนนี้แม่เพิ่นตำจ้ะ
ยายแต่เก่าตำ ตำใส่มะเขือเคี่ยเนาะใส่น้ำใส่อันน้ำตาลเพิ่นบ่กินเลยเนย วันนี้ใกล้ๆ
เป็นหยังแม่ มันก็สิเลี่ยนๆล่ะติ
<laughs> แม่นแม่นใส่บักนาวได้ใส่บักกอกแต่บ่ให้ใส่น้ำตาลแล้ววะ
มะกอกได้บ่แม่เฮ็ด
แล้วซุมื้อนี้ใส่น้ำตาลเฮาแซ่บเนาะ
มะกอกบ่มีเนาะ จ้ะว่าเพิ่นน้องเนยมักมะกอกจ้ะ น้องเนยว่ามันส้มๆผู้ดีกินน้ำเนี่ยหวาน
นี่บักกอกก็ใส่ได้เด้อจ้าถือกันคือกัน
เป็นไงฟ้างแซ่บบ่ แซ่บตบมือได้บ่นี่แซ่บตบมือโอ้
หาอีกระปูก่อน กินอีกระปูดองนี่ก่อน
เออกินเลยฟัง นี่ก็ปูดองเออลืมบอกถึงเลยตอนนี้แม่เฮ็ด
อืม
แซ่บ
อืม
เนยอยากกินน้ำเด้เนาะผู้ดีจ้าเนยปิดคลิปแล้วเนยก็สิไปนั่งกินน้ำเลย
ยังหลายโตอยู่
แม่มาสดไข่เฮาแม่สดลวกไข่เฮาเลยแกงไข่
เอาเลยลูก
กินเลยฟังเต็มที่แม่สดไข่ได้ไหมคำสุดท้าย
เต็มที่งบยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทที่มีแม่
<laughs> กินเต็มที่เลย
ลวกไข่ใส่มันห่อนนะแม่เนาะอย่ามันตัดกันแท้วะมันห่อนเผ็ดๆมีแม่สดไข่คำสุดท้ายเลยมีแม่ปิดคลิปเลย
เดี๋ยว แม่เพชรอยู่
จ้า
<laughs> สดโชว์
โอ้จ้า
บอกลูกมันถึกดินแล้ว
จ้าคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วให้มาคลิปนี้เนยก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์คือเก่าละจ้า
โชว์คำสุดท้าย
เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อฟังเร็ว
ใส่ผักน้ำ สวัสดีจ้าบ๊ายบายแม่สิโซ่สุดท้ายเลยนี่
บ๊ายบายเบิ่งกล้องเร็ว เอ้าฟังบ๊ายบายเนาะ
อืม
บ๊ายบายจ้าบัดที่นี้อ่าบ๊ายบาย